เด็จวัดบางขุนพรหมพระเกศชัยโยนะครับ สมเด็จจิตรลดานะครับพ่อแก้วนะพนมวันแล้วก็หลวงปู่เผือกนะวัดกิ่งแก้ว หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเนี่ยพระผงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทวดปี 2497
อ๋อหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทวดก็อยู่นี่หมดเลย
ดูในนี้เลย เขาก็เลยประมูลแข่งกัน
คือเป็นหลวงปู่เป็นคนปลุกเสกท่านเป็นคนปลุกเสก
ถูกต้อง ใช่ครับ แล้วพิธีที่พระธาตุพนมไม่ใช่ใครจะไปปลุกเสกได้นะ เจ้าที่
ได้ใช่ เพราะว่ามีตำนานอยู่ตรงนั้นคือขนาดว่าเรา
แรงมาก ใช่
ก็ลุกอีกแล้ว
ลุกมากนี่ลุกตั้งเดเลย
ขนาดว่าเรา เอาดินใช่ไหมพี่เอาดินจากตรงนั้นเศษดินออกไปยัง
จะเศษดินเศษอิฐเนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยอันนี้ทุกคนเนาะ
ด้อยเรียบร้อย จะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มีอันเป็นไปทั้งหมดแล้วเขาก็ห้าม
ต้องมีผู้มีบารมี
หลวงปู่ถูกห้ามมากเพราะเขารู้ว่าเขาไม่อยากให้หลวงปู่มีอันเป็นไปก็ห้ามคนนู้นก็ห้ามคนนี้ก็ห้ามแต่หลวงปู่เนี่ยท่านมีวิชา
หลวงปู่ทำได้
หลวงปู่ดิวอ่ะนั่งแบบทางในเพื่อดิวกับเจ้าที่
แมน อ่ะ ครับสวัสดีอีกทีหนึ่งครับผม
มากันจักคนมาสองคน
มาสองครับ
เอาพอดี นี่ค่ะพี่โมเดก็ผู้หนีแล้ว
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
กำลังถ่าย YouTube อยู่ครับ
อ๋อถ่าย YouTube อยู่
เอาเก้าอี้มานั่งก่อนโอ๊ยพัดลมก็ติด
ถ่ายได้ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไฟดับ
ไม่เป็นหยังครับไม่เป็นหยัง
ไม่หลวงปู่ถึงนั่งร้อนอยู่ไงไฟดับ
ครับ
อ๋อไฟดับ
มาจากลาวพวกครับ
โอ้โหมาไกล
โดยมาแต่
สายบุญไง
สวรรณเขต
อ๋อ เออ น้องต้องนั่งทางนู้น
มันจังแจ้งเนาะ
ใช่ใช่
พี่มานั่งกลางก็ได้ ครับ
ยูทูบประเทศลาว
ชื่อช่องชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวเข้าไปติดตาม
ชื่อช่องว่าตู้สิทธิ์ปันสุขครับ
ดุสิต
ตู้สิทธิ์
ตู้สิทธิ์
ปันสุข
อันที่เวลาเขาไปไทยตอนเวลาอยู่ในหมู่บ้านประเทศลาวแม่นผู้นี้
ปันสุข
โด
ติค่ะ
ย
นี่
ครับ
มันเคยเห็นอยู่เด้แต่ว่าบ่เคยเห็นผู้ไทยจักเทื่อแต่เคยเห็นวัฒนธรรม
แม่นเพราะว่าชนที่แรกไปถ่ายที่แรกเพราะเขากับบุญมือกล้องนะเขาก็ต้องได้ถ่ายแต่ภาคเสียงไปเอง
อืม
ชูสิทธิ์ติค่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมเขียนให้ครับ
ค่ะเอาพิมพ์
YouTube ครับผม
มันมีสัญญาณบ่ล่ะค่ะมันบ่มีสัญญาณมีบ่ สัญญาณบ่มีเด้เดี๋ยวนี้
สัญญาณบ่มีเนาะอยู่แถวนี้
จ้ะ เอาเปิดได้
เอาไม้มาตัวหนึ่งให้น้องเขาสัมภาษณ์
ให้เจ้านั่นแหละคนนี้น่าจะความ
อ่ะครับ
โอเค
รู้หลายกว่าผู้นี้บ่มีหยังดอกมีแต่ศรัทธา
มันบ่มีสัญญาณเลยครับ
มันบ่มีสัญญาณค่ะเดี๋ยวพิมพ์
ครับ พิมพ์ไว้ก็ได้พิมพ์ไว้แล้วแคปไว้
นี่ครับนี่ ถ่ายรูปไปก็ได้ครับ <laughs> แล้วจะได้เห็นมืออาจจะมือนี่แหละเอาคลิปลงเลยนี่อาจจะได้เห็นพี่สองคนน้ำครับ
ลา ได้เลย
คนดังใน TikTok อะ
เออ
คือว่าถ้าหากว่าเป็นคนลาว คนอย่างมากก็ได้เบิร์ดบอกนี่พี่
ได้หมดได้หมดแล้วได้สิทธิพิเศษด้วยเพราะว่าที่จะเห็นเข้าไป
อ๋อ
อันนี้เราสิเว้าลาวบ่ได้เด้ค่ะ
กราบหลวงปู่ใกล้ๆอ่ะ
อ๋อ
จะเห็น คือ ปกติเราต้องจอง
ครับ
แล้วต้องจองนานเป็นเดือนตอนนี้ข้ามเป็นปีเลยพันกว่าคิวเพราะวันหนึ่งเนี่ยจะมีเข้ากราบประมาณ25คิวถึง30อยู่ที่ว่าหลวงปู่อ่ะท่านเหนื่อยไหมถ้ากลับจากกรุงเทพเนี้ยก็รับได้แค่3-5คิว
ครับ อ๋อ ครับ
3-5คณะ แต่สิทธิพิเศษก็คือพี่ๆสปปมาปุ๊บเขาจะให้เข้าพิเศษแหละเข้าเป็นกลุ่ม
ให้เข้าเลย
ใช่พาสเลย
อ๋อ
ขึ้นทางด่วน
อ
คือท่านเมตตาคนทางฝั่งสปปเนี่ยเป็นหลัก
ื ม อ๋อสาธุ
เพราะมาไกล
ถ้า
ครับ
แล้ว
เมื่อกี้ถ้ามาไอ้นั่นเนาะได้เข้ากับเขาเลยนะ
ใช่ใช่
นี่ผมจะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ให้ฟังเนาะอันนี้
อ่า
คือเนี่ยขนลุกแล้วพูดมา ผมเห็นแต่ในคลิปในเพลงของหลวงปู่เนาะ
อ่า
ทีนี้ผมมาจังหวัด ขอนแก่นผมมาช่วยคนนั่นแหละครับมา
อ่า
ทีนี้ผมคิดในใจว่า รู้แต่ว่าท่านอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยอยากเจอวัดหลวงปู่ศิลาจังเลย
อ๋อ
ขับมาเจอตรงนี้เลยไปเจอรูปปั้น
นี่ไง
น่าเหมือนกัน
คนผมลุกเลยจริงๆนะ
เออ
ผมเลยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง ที่ผมคิดในใจอะ
เพียงจิตระลึกถึง
ถ้ามีบุญน่ะถ้ามีบุญ
เพียงจิตแล้วนึกถึงอีหลี
น่าจะได้เจอกราบท่านนะ
อ่า
แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอใช่ไหมขับมาเห็นรูปปั้นแล้วก็ทีแรกผมคิดว่าเป็นงานบุญงานวัดอะไรทำไมคนเยอะจัง
อ่า คนเยอะ
ครับ
รูปปั้นนี้เราเห็นได้ตั้งนาน
พอ ผมเห็นครั้งหน้าก็รู้เลยทีนี้ก็เลย
อ่า รู้เลยอ่า
ยกมือสาธุแต่ครั้งนั้นไม่ได้แวะเข้ามานะแค่
อ๋อ
กราบแค่รู้ว่า
อ่าอ่าอ่า
วัด
อยู่ตรงนี้อ๋อ
ท่านอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็เลยมารอบสองก็เลยมาแวะตั้งใจมาเนี่ยครับ
ไปที่พระธาตุหมื่นหินหรือยัง
อันนี้คือรอบสอง ยัง
ยังครับ
อ๋อได้ไว้ได้มีโอกาสก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะตรงนั้นจัดตั้งเป็นวัด
อ่าแล้วหลวงปู่
จัดตั้งเป็นวัด
อ๋
เป็นเจ้าอาวาส
ใช่หลวงปู่เป็นเจ้าอาวาส
อ
เผื่อเราได้มีโอกาสไปไทย
ไปจากนี่ไกลไหมครับ
ไกลนะประมาณ85กิโลใช้ระยะเวลาประมาณ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าเลยแหละ
ใช่ครับ นะก็ได้อยู่
เพราะ ว่าทางอยู่บ้านเพิ่นนี่ดีพี่น้องเนาะ
อืม
ยอมรับขับรถนี่แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวค่ะเป็นลาดยางจะเป็นเขาในซอกซอยแน่หมู่บ้านแน่แต่ว่าทางดี
อ่า
อ๋อ
ทางดีใช่
เราก็ปักหมุดในโทรศัพท์ไปก็ได้วัดพระธาตุหมื่นหินจ้ะเพราะว่าบรรยากาศตรงนั้นจะมีพระเจ้าอะไรนะพญานาคองค์ดำอุ้ยอันนี้ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
อยู่ในวัดของหลวงปู่
อยู่ในวัดพระธาตุหมื่นหิน
พระธาตุหมื่นหินทับอยู่เลย
อ๋อ
พญานาคองค์ดำเนี่ยเป็นพญานาคเพชรดำชื่อท่านนะครับเป็นนาคที่รวยที่สุดทรัพย์สินมากที่สุด
ในพญานาค
ในบรรดาเหล่านาคครับเคยถูกชิงตัวไปนะเคยถูกชิงตัวไปอยู่เมืองอื่นนะครับแล้วหลวงปู่เนี่ยท่านไปตามกลับมาเพราะอยากให้เขากลับมาเฝ้าสมบัติที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะก็หลวงปู่เสียตาไปข้างหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องเล่าแล้วมีอยู่ใน YouTube มีบทสัมภาษณ์อยู่ หรือ หลวงพ่อที่วัดนะครับท่านก็บอกว่าหลวงปู่เนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะว่าท่านดำริให้สร้างพญานาคหน่อยแล้วเอาพระธาตุเนี่ยทับเอาไว้นะเพราะพญานาคองค์นี้นะร่ำรวยที่สุดนะในย่านนี้ร่ำรวยที่สุดเป็นพญานาคภูเขานะท่านชอบเห็ดเผาะนะ
อ๋อ คือความหมายถ้าเราไปกราบไหว้เราก็จะ
ขอ
ร่ำรวยขอ
ใช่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 
ได้ แต่เราเขาก็ต้องเฮ็ดเวียกนำอะไรพี่น้อง
ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือ
ไม่ใช่ขอแล้วไม่ทำอะไร
อันนี้สิ่งที่ตาบ่เห็นก็คือความหมายให้เพิ่นซอยนำ
ใช่ใช่
ค่ะ
เลย
ชาวพุทธเนี่ยดีแบบนี้นะครับคือเวลาขออะไรเนี่ยเราต้องทำควบคู่เราจะไม่มูสุดติ่งอย่างเดียวมูแล้วนอนอยู่บ้านไม่มีใครได้
แมน โดย ใช่ครับ บ่ได้หยังบ่มี
ยังไงก็ไม่ได้
รวยส่ำใดก็จนคือเก่า
ใช่
พี่น้องรวยส่ำใดก็เบิดคือเก่า
ไอ้ คนที่รวยตอนนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดกิจการของเพิ่นแล้ว
อ่า
เลย
เพิ่นมาบูชาหลวงปู่มา
แล้วก็ซอยขึ้นไป
แม่น
ใช่หนุน
น้ำอีกให้
เฮ็ดให้เพิ่นรวย
ต่อยอด
ธุรกิจเฮา
หนุน
ใช่
ล่าสุดยิ่ง ยอดเศรษฐีเมื่อกี้อะค่ะที่ปลุกเสกที่พระธาตุพนมได้ยินข่าวบ่
อ่า
อ๋อได้ยินครับ
ครับ
อันที่ใหญ่ๆดังๆน่ะหลวงปู่ไปปลุกเสกโอ้โหพระธาตุทรงอะไรนะทรงกฎ
ครับ อ๋อ
พระอาทิตย์ทรงกลดเลย
อยู่ที่พระอาทิตย์ทรงกฎอยู่บนพระธาตุ
ตอนเช้า6 โมงเช้าถึง2 โมงเช้าใช่พระธาตุพนม
ธาตุพนมน่ะใช่ไหมที่เราทำใหม่น่ะใช่ไหม
ทาสีใหม่อะไรใหม่มีรูป
อ๋อนั่น
บูรณะใหม่
นะครับ
บูรณะใหม่ทีเนี้ย ฝนตกตั้งแต่6โมงเช้าถึง2โมงเช้าตกตลอดเลยแล้วฟ้านี่ครึ้มมากพอหลวงปู่ไปตอนจะ 9
เราขี่รถไปก็จะฝนตก
หยุด
โมงอ่ะฝนหยุดพอหลวงปู่เข้าในพระธาตุพนมปุ๊บเดี๋ยวเอารูปให้ดู
พี่น้องเอ๋ยเนาะถือว่าเพิ่น
ทรงกฎ
โอ้โหขนลุกขนลุก
บารมีเพิ่น
เรา
เราไปเจอมาหลายที่แล้ว
นั่นอะไรเนาะ
แล้วอากาศเย็นมากเนาะ
สถานการณ์แบบเนี้ยใช่ ฝนครึ้มมาเนี่ยเมฆมาเต็มที่เลย
วัน ขนคิงลุก
จ้างให้ตกก็ไม่ตก
จักเฮาสิว่าอะไรเบิ่งสังเกตจาก <laughs>
อันนี้ถือว่าหน่อยค่ะหน่อยหน่อยนี่
บ่ ก็ได้ยินอันเพิ่นเว้ากันว่าคันว่าเป็นมื้อที่ว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่คือเต็มเลย
โอ้ บ่ได้เฮ็ดเวียกเสาร์อาทิตย์นี่
วันเสาร์วันอาทิตย์เต็มเลย
ล้น ถนนนี่จอดตั้งนี่ไปอีกประมาณ2 กิโลค่ะบางคน ย่างมาพี่
สาธุเนาะ ขอให้ได้
หลวงปู่ไปหม่องใดศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น
ใช่
ล้าน subscribe ไว้ๆเด้อหลวงปู่เอ้ย สิได้ไป
มาขอเอาเลยค่ะ
จังสิได้มีรายได้หลายๆแล้วไปช่วยเหลือคนขาดแคลนคนยากจนที่ฝั่งลาวเฮา
ใช่ใช่
ครับ
เฮ็ดกันอยู่สองคนเฮ็ด YouTube อะ
มีทีมงานกับมีหลายคนอยู่ครับ โอ
เนี่ยพอท่านเข้าไป้ในพระธาตุพนมปุ๊บพระอาทิตย์ทรงกลดเลย
แล้วรู้ประวัติไหมว่าทำไมที่
อ่า
นี่เด้พี่น้อง
พระธาตุพนม
อ่า
ก็เล่าที่ว่าหลวงปู่
อันนี้คือแบบ ปรากฏการณ์เกิดขึ้นเองเลย
ใช่ใช่จากฟ้าครึ้มๆอ่ะพี่นึกภาพดูดิฝนตกตอนออกจากบ้านผมออกจากบ้านฝนตกตลอดเวลาเลย
ใช่ ตกตลอดทาง
นะตกตลอดทางกะว่าโอ้โหแล้วเขาไปต่อคิวเข้ารับตะกรุดยอดเศรษฐีมีตัวอย่างไหมตะกรุดอันเนี้ยนะตอนเนี้ยนะประมูลกันไปอ่ะ5,000 กว่าบาทแล้ว
อ๋อ
ตะกรุดแจกฟรีนะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเขาแจกทาน
แต่ มีคนต้องการคือ 5,000 แล้ว
ถูกต้อง
ราคาโอ้พี่น้อง
เพราะอะไร นี่เวลาใส่กับพระ
โอ
อัน้นี้เป็นหน้าตาตะกรุด
นี่เวลาใส่กับพระตะกรุดทั่วฟ้าเมืองไทยนะตะกรุดหลวงปู่หมุนนะตะกรุด สมเด็จโตนะครับรอยจานนะแล้วก็พระสมเด็จต่างๆนะครับเขาเอามารวมกันไว้ในตะกรุดอันเนี้ยนะ34 รายการเป็นมวลสาร
มวลสารแบบว่าแน่นมากๆ
นี่เดี๋ยวอ่านข้อมูลคร่าวๆนะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะจากคุณหมอมานพนะครับสมเด็จวัดบางขุนพรหมพระเกศชัยโยนะครับสมเด็จจิตรลดานะครับพ่อแก้วนะพนมวันแล้วก็หลวงปู่เผือกนะวัดกิ่งแก้วหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเนี่ยพระผงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทวดปี 2497
อ๋อหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทวดก็อยู่นี่หมดเลย
ดูในนี้เลยเขาก็เลยประมูลแข่งกัน
คือ เป็นหลวงปู่เป็นคนปลุกเสกท่านเป็นคนปลุกเสก
ถูกต้อง ใช่ครับแล้วพิธีที่พระธาตุพนมไม่ใช่ใครจะไปปลุกเสกได้นะเจ้าที่
ได้ใช่ เพราะว่า
แรงมาก
มีตำนานอยู่ตรงนั้นคือขนาดว่าเรา
ใช่
ลุกอีกแล้ว
ลุกมากนี่ลุกตั้งเดเลย
ขนาดว่าเรา เอาดินใช่ไหมพี่เอาดินจากตรงนั้นเศษดินออกไปยัง
จะเศษดินเศษอิฐเนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยอันนี้ทุกคนเนาะ
ได้ว่าเรียบร้อย จะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มีอันเป็นไปทั้งหมดแล้วเขาก็ห้าม
ต้องมีผู้มีบารมี
หลวงปู่ถูกห้ามมากเพราะเขารู้ว่าเขาไม่อยากให้หลวงปู่มีอันเป็นไปก็ห้ามคนนู้นก็ห้ามคนนี้ก็ห้ามแต่หลวงปู่เนี่ยท่านมีวิชา
หลวงปู่ทำได้
หลวงปู่ดิวอ่ะนั่งแบบทางในเพื่อดิวกับเจ้าที่
ถามก่อนอ๋อ
เป็นอาทิตย์ดิวจะขอปลุกเสกนะแล้วมีหลายรุ่นของหลวงปู่เนี่ยมีประมาณ 10รุ่น
ดิวก็คือว่าล้มกันอะไรพี่น้องคุยกันคุยล้มแบบปรึกษาว่าค่อยสิมาซอยอยู่นี่ได้บ่หนะพี่น้องเขาหมายดิวอะไรเลย
ใช่ใช่ ต่อ ดิวใช่และนี่ดูอันนี้เขาไปเลี่ยมเห็นไหมมันสวยแล้วตะกรุดทั่วฟ้าเมืองไทยมารวมอยู่ในนี้เป็นมวลสารพี่เห็นดำๆตรงนี้ไหม เขานั่นแหละ
ดินบ่
ไม่เป็นที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้
เนี่ย
เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆัง
อ๋อ
อัดอยู่ในนี้หมดเลย
นะพระ
คือเอามารวมกัน
เกศชัยโย รวมกันแล้วอัด
ใช่เขาประมูล
อ๋อ
ไปในนี้
ไอ้ที่เป็นทองคำเขาประมูลกันไปที่
170,000 เป็นแผ่นจานสีเป็นทองคำ170,000
170,000 เท่าเนี้ย
พี่น้องเนาะเราเบิดมือกับเบิดเชื่อคอยเลย
โอ้ยาวยาว
ทั้งวันก็ไม่หมด
นี่ทำไมมันสวยนี่ครับ เวลาไปห้อยกับพระเนี่ยจะเป็นแบบนี้
เอาบอถามมาเป็น
เดี๋ยวส่งรูปให้
บอถามมาเป็นอย่างเราคือศรัทธาหลวงปู่อันดับแรกคือ
พี่มีเรื่องเล่าไหม
เมื่อตอนมีนา
ครับ
นะเราก็ได้ยินข่าวหลวงปู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงเมษาเนาะ
มีนาปีนี้ไหม
ปีนี้แหละอยู่เราเริ่มได้ยินแล้วเราทำงานออนไลน์นะเริ่มมีพี่ๆเข้ามากราบไหว้แล้วได้ผลลัพธ์
โดย
ค้ากิจการค้าขายอะไรดีขึ้นเราก็รู้สึกช่วงนั้นก็แบบ
จริงหรือเปล่าใช่ไหมสงสัยไหม
ใช่งานเราก็ติดขัด
ครับ
แล้วผมเนี่ยเป็นราชการนะครับแล้วก็ลาออกมาหลายปี
ลาออก
ลาออกนะ แล้วต้องการที่จะได้รับบำนาญคือเงินต่อเนื่องเรื่อยๆ
ครับ เงินครับ
กินไปจนตาย
ต่อเนื่องกินไปจนตายเลยนะแต่ด้วยเราอายุน้อย
ครับครับ อายุน้อย
ราชการก็น้อย
จะให้ยากเป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยาก เป็นไปไม่ได้เลย
อยู่ลาวก็เหมือนกันลาวก็เหมือนกัน
เป็นไปแทบไม่ได้
ครับ
ก็มาขอหลวงปู่บอกอยากได้เพราะมันคาบเกี่ยวเราไป มาแล้วเราไปที่ภาคใต้มาเราก็กะว่าจะมีวันทวีคูณบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับเราก็เลยมาขอหลวงปู่นะว่าตั้งใจเลยขอหลวงปู่ว่าให้ได้เพราะว่าถูกตัดสิทธิ์ไปเป็นปีได้เงินก้อนมาก็เยอะได้เงินต่อเนื่องแต่ละเดือนก็เป็นหมื่น
ครับ
โดยหลวงเนี่ยให้นะครับเราก็หวังแบบนั้นเพราะการงานเราก็ยังไม่ราบรื่น
ทีนี้ขอได้
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะ
มีอนุมัติเซ็นออกให้ได้
เรียบร้อยโทรมาให้ไปดิว
สาธุเนาะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้โทรมาบอกว่าให้ไปรับเงินทองซะ
ใช่
ไม่ได้หรอกบำนาญนายไม่ผ่านบอกอย่างนี้ว่าบ่ผ่านค่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอมาไหว้ไม่ถึงอาทิตย์ได้ประมาณ3 วันนั่นเลย3-4 วันนี่แหละ
นะแล้วก็โทรมา
โทรมาทางราชการหน่วยงานเพิ่นโทรมาว่าผ่านบำนาญนายผ่านมาเซ็นเอกสาร
ครับ
หลังจากนั้นก็ได้เงินก้อนที่แบบตกค้างมาแบบหลายแสนเลยอะค่ะ
นะมันไม่ได้ มาต่อทุนมาต่อยอดก็มา
มาต่อยอด
บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่
พี่ก็เลย
ก็เลยศรัทธา
นับถือศรัทธาเลยอยู่ใน
ศรัทธามาก
แบบมีแต่ได้ยินแต่คนว่า
คอเพิ่นกะ
ๆนี่
หลวง
<laughs> เสมาสมปรารถนาเพราะเราขอไปไงเราสมปรารถนา
นั่นแหละผมก็ ข่อยก็มาตามหาข่อยอยากมีจักองค์หนึ่งไว้เพราะจะมีอยู่ครับ
สมปรารถนา
แบบว่าองค์ใดก็ได้
อ๋อ
บ่ต้องบ่แพงบ่หยังก็ได้เพราะว่าข่อยศรัทธาอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ข่อยอยากมีไว้ในโตเหรียญหนึ่ง
แม นต้องมีไว้จักอันนึง
มี
ก็ได้
เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวมีให้ดูเพราะว่า
เขาจะผมอยากบูชานี่ได้อยู่บ่ครับ
ใช่ได้ครับได้
นี่ตอนนี้ที่เป็นที่นิยมเลย
นี่ถ้าสำหรับผู้หญิงนะ
เม็ดยา ตัวนี้
ตัวนี้ชื่อตัวเลื่อนยศ เขาเรียกเต็มๆว่าเม็ดยาเลื่อนยศครับอันนี้จะเหมาะกับผู้หญิงแล้วเหมาะกับเด็กๆตัวเลื่อนยศเนี่ยก็คือจะทำงานสาขาอาชีพใดก็ตามนะจะทำออนไลน์ออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยคือเงินเข้าดีมากแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยนะสองพุทธคุณเนี่ยคือแบบเด่นเด่นมากๆใช่แต่สำหรับผู้ชายอันนี้เกิดปีไหนยังไง
เอาคะแนนมาศรัทธาเนาะ และ เกิด ปี 1994ที่ลาวบ่ฮู้ว่าที่เพราะที่ไทยเพิ่นเอิ้นว่า
994 ที่ไทยก็เรียกยังไง
พศ
พศเนาะแต่บ่ฮู้อันนี้แต่ว่า
เจ้าเกิดพศ
ปีเป็นปี 1994ผมนะอายุ 30
เจ้าเท่าไหร่อ๋อ 30อันนี้40
31 84นี่อันนี้ครบรอบ40
โอ
ก็หักออก
้
แต่ถ้าเทียบอายุราชการก็คือยังน้อย
40ปีได้บำนาญ
ครับ
ถือว่ายังน้อยเราออกก่อนเกณฑ์นะ
เวลาไลฟ์สดเวลาแกบอกว่า
ไม่มีคนเชื่อ
ผมได้กิน
ผม
สักคน
บำนาญแล้วนะ
นะ คิดว่าประมาณ
ไม่มี <laughs> เดี๋ยวให้ของดีก็ขายให้ดี
28 29เนาะ
38 39
40อายุ 40
40 อายุ40
บางทีนะพี่น้องคนเฮานะถ้าจิตใจเฮามีความสุขแล้วก็อิ่มบุญนะ
อ่า อ่า
มันก็สิเฮ็ดให้เฮา สำคัญได้บุญนี่ก็สิเฮ็ดให้เฮาอายุนุ่ม
อ่า
นุ่มลงผมว่านะจริงคนเฮา
ได้
โอ้เราไม่ได้ติดไอ้กำไรมาสักอันเนาะ
นะถ้า
เออ
ว่าคนเฮาถ้ามีทุกข์หลายหน้าตาก็สิ
หมองค้ำ
มองค้ำพี่น้องเลยเนาะถ้ามีปัญหาแน่
เรานั่งถูกทิศไหมคนผ่านเยอะได้ feel ดีไหมคนเยอะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังให้จังได้ฮู้ว่าคนหลาย
ได้ feel อ่า
จังได้ฮู้ว่าคนหลาย
คนยางผ่านกล้องตลอดนะ
เลย และวันนี้นี่เขาอยากมีบูชาพระอยู่ทางไหนครับ
นี่แหละ
อยู่นี่ก็มีบ่
เดี๋ยวก็รู้ว่าพี่ออกมาหลายบอ
เราทำช่อง TikTok อ่ะผมว่าทำไลฟ์
อ๋ออันนี้เป็นติดมาเฉยๆนะ
นี่เลย นี่ติดมา
เงินสิพออยู่บ่พี่น้องเพราะว่า ไปทำบุญอยู่พุ่นเงินถือมากก็จะเบิดแน่เลยได้พี่น้อง
น้องมาดูใกล้ๆอันนี้คือเหรียญเหนือดวง นะ นะเป็นหนึ่งในตำนานเลยนะเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของหลวงปู่ก็คือเหรียญเหนือดวง
อันนี้คือติดถุงนะเพราะว่า
เป็นเหรียญยอดฮิตที่สุดนะเหรียญยอดฮิตที่สุด นี่ห
อันนี้สิแบ่งให้
ลังจะเป็นยันเหนือดวงถ้าอันนี้พร้อมแบ่งยกเว้นองค์นี้มีคนจองแล้ว
แต่ก็ งบถึง
อืม
องค์นี้เดี๋ยวฉนนราคาก่อนนะบอกราคาบูชาที่พี่เขาขอบูชาต่ออันนี้เป็นเนื้อสัตตโลหะเป็นชุดกรรมการนะครับสร้างเพียง 1,099 องค์นะก็เลยจะมีราคาตัวนี้ 39,000 แต่อันนี้พี่เขาจองแล้ว
อ๋อพี่น้อง
จองไปแล้วแต่รุ่นหนึ่งอ่ะ รุ่นหนึ่งเนื้อแรกๆนะเนื้อสตาร์ก็ 50,000 นะครับอันเนี้ยเนื้อบนๆนะข้ามปีหน้าก็มี
จับเบิ่งได้ป่ะครับ
ชมได้ครับได้เลยห้ามตกก็ <laughs> ชมได้เลย นี่
39,000พี่น้องเลย
39,000ใช่ เนื้อสัตตโลหะ
พี่
หน้ากากเงิน
ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เป็นเล็กเนาะ
ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เป็นเล็กอันนี้เนื้อเพิ่น
สัตตโลหะเขาจะเรียก
เนื้อสัตตโลหะก่อนหน้านี้พี่เขาบูชาเหรียญมหาเฮงไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
หน้ากากเงิน ใช่
แกเปิดร้านค้าขายของช่ำไหมคะมาที่นี่มีคนมาเปิดข้างบ้านแกอีกบักหลายหนึ่งก็เลยเอาไปตัดคู่แข่งตอนนี้ร้านค้าอยู่ซื่อๆน่ะปิดร้าน
คู่แข่ง
ปิด
ไป3 ล้าน4 ล้านแล้วอ่ะแล้วที่นี่เราบูชาเหรียญนั้นไปแล้วถูกเลข
อืม
600,000 แล้วร้านค้าก็ปิดไปแล้วเราก็เลยมาเอาเหนือดวง
เอา
ใช่เป็นเนื้อนวะ
เนื้อนวะเนื้อนี้ไปก่อนนะไม่ใช่เนื้อนี้ด้วยนะ
ใช่ เนื้อนวะจะเป็นสีนี่แหละแต่ว่าหน้ากากไม่เงิน
ใช่อันนั้นแกบูชาไปประมาณ 20,000 กว่าบาท
นั้น 20,000 กว่าบาท
อ๋อตัวพี่น้อง
ใช่
แล้ววันนี้มือแรกมือเดียวเอาไปมือเดียวถูกหวยเล่า120,000ได้ค่าอันนี้คือ
แล้ว มาจองนี้อีก
อันนี้ก็เลยบอกว่าตอนนี้ไปซื้อที่อยู่โคราช
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวว่าสิ้นเดือนจะเอาไว้ให้พี่
ก็จองเนี้ยสิ้นเดือนเจอกัน ใช่แล้วก็เล็งตะกรุดเอาไว้ด้วย
แต่บัดนี้นี่ยังเหลือสององค์นี้
2 3 องค์นี้ด้วยนะครับตรง
สามองค์
กับนี่เม็ดยาจะที่พี่ใส่สีหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้เลื่อมแล้วนะอันนี้จับได้
นี้เป็นล็อกเก็ต เพื่อ
เดี๋ยวขอถามเพิ่นก่อนพี่น้อง สิมีบุญได้บูชาเพิ่นอยู่บ่เนาะ เท่าไหร่นี่พี่ตัวที่ยังเหลืออยู่นี่
ชอบอันไหนเดี๋ยวต้องบอกก่อน มีอันไหนชอบพิเศษเพราะราคาเนี่ยต่างกันมากนะ ถ้าจับแล้วชอบต้องดูองค์ที่ชอบองค์ที่ถูกใจ นะพาราเนี่ยบอกเลยนะเป็นราคาปกติที่เขาบูชากันนี่แหละ อาจจะเป็นรูปหน้าหลวงปู่อันเนี้ยปี63เก่าที่สุดในเนี้ยที่มีละปี63เป็นรุ่นหนึ่งนะพระ
ผง
เป็นพระผงพระสมเด็จนะเนื้อผงเก่ารุ่นหนึ่ง สร้าง 6,000 เหรียญ ตัวเนี้ยนะสร้าง 6,000 แล้วต่อโค้ด9รอบเห็นไหมคือ9เนี่ย แล้วเป็นรูปหลวงปู่ที่ชัดนะ บอกเลยองค์เนี้ยราคาเบาที่สุดในตรงเนี้ยนะ อันเนี้ยเบาสุด เบาสุด นะคือบอกราคาเนี่ยสอยได้เลย บูชาได้เลย
เท่าไหร่ครับ
1,200 บาท เป็นราคาแบบว่าพร้อมแบบห้อยขึ้นคอเลย
1,200อันนี้เนาะพี่น้อง
ใช่ 1,200
ให้เหมือนทำบุญช่วยก็ให้
เดี๋ยวดู
อันนี้พี่ทำบุญน้ำเด้อถ้าอยากได้แต่ว่าอันนี้คือราคาพี่ก็ปล่อยให้อยู่900ได้ เหมือนทำบุญด้วย
ถ้าว่าองค์นี้
องค์เนี้ยอยู่ที่28นะ28,000ถ้าเอาได้25,000ใช่
ผมคิดว่า 2,000 พี่น้อง
เป็นเนื้อฝาบาทชุบทอง เป็นเหนือดวง
เป็นเหนือดวงค่ะ
ใช่เป็นเหนือดวงเป็นเหรียญ
อันนี้คือ
number one ของหลวงปู่
บอกความจริงบ่ได้ตัวรถเนาะเพราะว่าออก
ใช่ ออกกล้องใช่ครับ
กล้องออก YouTube อีกได้พี่น้อง
ใช่ครับ
ถ้าว่าอาจจะมีอันนี้อาจจะมีดราม่าเข้ามาว่า
อ่า อ่า
อาจจะหากินน้ำบารมีของหลวงปู่
อ่า อ่าอ่า
มีหลายเสียง
หลายเสียงว่ามาเลยนะครับเป็นแรงศรัทธา
แต่ว่าเพิ่นบกกล้าออกมาดอกเนาะอันนี้ความจริงอันนี้
ครับ
ตัวที่ว่า แพงก็ว่าแพงเนาะ
ใช่ มีใบเสร็จนะส่งไปสองสามองค์แล้วครับเนื้อเนี้ยสวย
อันนี้เดี๋ยวครับ
สอง อันนี้เป็นล็อกเก็ตครับ
คือมีเม็ดเข่าน้ำอีกอันนี้
ตรงนี้เป็นมวลสารเป็นข้าวก้นบาตร
โอ้อันนี้ เออ
ของดีนะครับ
ของหลวงปู่
ใช่แล้วมีเกศาของหลวงปู่มีจีวรหลวงปู่มีฝ้ายผูกแขนหลวงปู่
อันนี้คือผมหลวงปู่
เป็นเส้นผม
เกศาพี่น้องผม
เกศาถูกต้องผมใช่ครับ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆแล้วรุ่นนี้มีเพียง
เห็นปะ
เห็นไหมมีเพียง1,000ฉากเขาจะเรียก1,000ฉาก1,000องค์อ่ะ
1,000 องค์
ทั้งโลกนี้มีแค่1,000
1,000 เหรียญนี่แหละพี่น้อง
เหรียญใช่ครับ
มีรูปพร้อมเนาะ
ถ้าไม่รีบนะถ้าไม่รีบก่อนกลับเข้าไปดูเช็คราคาที่ตู้ได้ <laughs> เริ่มเลย
ขายอยู่7,900
อันนี้เท่าไหร่พี่
8ที่ตู้ก่อน 8,900 ที่ตู้ 8 8,900แต่ของเราปล่อยอยู่
8,000 ใช่ไหม
8,000
5,000ของเราปล่อยของเขาอาจจะกรอบเขาอะครับอาจจะต่างกันใช่
อาจจะต่างกัน
<laughs> ต่างกันที่กรอบเพราะว่ากรอบของเขาน่าจะเป็นทอง 70-80% แบบนี้ครับของเราเนี่ยเป็นกรอบธรรมดาต้องบอกก่อนเป็นกรอบมา24K ทั่วไปนี่แหละที่บรรดาเซียนพระเขาใช้กันเขาอาจจะใช้กรอบพิเศษเพิ่มเติม
เห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวเฮาชีได้เอาเมื่อบูชา
อันนี้คือถ้าเอาอันนี้คือ 5,000 นะเป็นล็อกเก็ตเนี่ยสวย 5,000 5,000 เนี่ยปล่อยได้
ถ้าว่า มีบุญหลวงปู่เพิ่น ให้พร มีเงินมีคำในอนาคต อาชิมะเอาเหรียญที่ว่า มีราคา
อ่า
เช่าเหรียญที่ว่ามีราคาขึ้นพี่น้องแต่ว่านี่แหละเอาองค์นี้เนาะ
ได้เลย
เอื้อยเพิ่นให้ว่า900
อ่า
แต่เดี๋ยวเงินจะไปจ่ายกันอยู่หลังไม่เอาพี่น้องเนาะมันจะน่าเกลียดนะ
ใช่
ขอบใจเอื้อยอ้ายหลายๆครับผม
ครับครับ
อันนี้เป็นรูปหลวงปู่นี่เนาะ
เดี๋ยว รูปหลวงปู่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่เป็นหลวงพ่อ
นี่ ใช่
หลวงพ่อศิลา
ใช่สมัยเป็นหลวงพ่อจันโท
สิริ จันโท
ใช่
บัดนี้หลายคนเอิ้นเพิ่นหลวงปู่บ่บัดนี้
ใช่ตอนนี้จะเป็นหลวงปู่อันเนี้
เป็นหลวงปู่ไป
ยสร้างแบบปี63ท่านก็เลยใช้ชื่อเป็นหลวงพ่อ <laughs>
ตั้งแต่เพิ่นเป็น หลวงพ่อหรือว่าญาพ่อพี่น้อง
อ่า มันเก่ารุ่นแรก
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับสาธุ
ครับมันเก่ามันรุ่นแรก
คำคูณเด้อ
ไอ้น้องเขาอยากได้อะไรนะกี่ subscribe นะ
อืม
อยากได้ล้าน ซับสไครบ์
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่งได้แสนกว่าครับแสน
อ๋อ
subscribe ตอนนี้ คน
ครับ
ติดตามแสน subscribe
มาทำคอนเทนต์หลวงปู่มาทำคอนเทนต์
มาทำคอนเทนต์หลวงปู่บ่อยๆได้ขึ้นแป๊บเดียวเนี่ยถ้าเอานี้ไปลงนี่นะ
จะได้
สาธุ
น่าจะล้านเลยล่ะเนาะ
อ่าใช่แล้วก็ลองติดต่อมาเผื่อกลับไปครับแล้วมีพี่ๆทางฝั่งสปปอยากเช่าบูชาเหรียญรุ่นไหนอย่างไรเขาจะมีหลายเหรียญมีเป็นทำเนียบเลย
หรือว่าผมจะพาใครมาแล้วผมจะมาอีกจะได้ติดต่อกันไว้เนาะพี่นี่อยู่นี่ตลอดหรือเปล่า
อ่า ได้ ตลอดอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อยู่ใกล้ๆทั่วมาจากกรุงเทพมาจากจันทน์มาจากภาคกลางเขาก็
ครึ่งชั่วโมงก็มาถึง อยู่ใกล้มาก
อ๋อ
ติดต่อมาหา
เออ
โอ
เลยค่ะว่าที่
้
หลวงปู่อยู่บ่จะเข้าไปกราบไหมอย่างเงี้ยค่ะมือนั้นพี่มาจากกรุงเทพพอดีหลวงปู่ลงรถจากมาจากกรุงเทพพอดีกราบใกล้ๆหลวงปู่ก็ย่างผ่าน
อ่า ใช่ อ่า
เอา
เลย
สิมีบุญได้กราบ ตีนเพิ่นอยู่บ่พี่น้องเนาะกราบเท้าเพิ่นน่ะนะเนาะอยาก
โอ้ยได้กราบได้กราบค่ะ
ที่นี่ก็เข้าไปน้อยเดียวเข้าบ่ถึงพี่น้อง
จ้ะ
<laughs>
อ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยว กาสิได้ จบคลิปไว้ก่อนพี่น้องขอบคุณพี่ทั้งสองอะไรที่ให้เกียรติ
ครับครับ ครับผมครับผม
ครับที่ให้เกียรติมาลมนำพี่น้องไอ้น้องโดย
สัมพันธ์กันเนาะจะได้พ้อกันจ้ะ
ขอบใจหลวงปู่ศิลานำเด้อสาธุพี่น้องอ่ะโอเค